ยังเข้าไม่ได้แล้วเนี่ย ไม่รู้จะวิ่งไปซุปยังไงอ่ะไปก็ตายอ่ะเขากำลังเล่น เอาของมาไหน
I will ensure the Yagami name lives on.
อ้าวคุณให้ผมทำไมอ่ะ
ตีหนึ่งไปว่ะ
ไปมาไม่อยู่ ตัว สองตัวลุงสองตัว
โอ้โหปืน
ลุงเขาขึ้นลุงลุงบุญ ดาวหนึ่ง
หาปืนก่อนเดี๋ยวปืนไม่มี
ฮีโร่ มีตัวที่คิด รอก่อน สวย
หมดยัง
หมดแล้วหมดแล้ว
ใช่เหรอมีสองสามตัวเลยนะ
หมดแล้วสองสามตัวเลยสองตัว มีสองตัวเลยเมื่อกี้อะที่ลง
มีชุดเกียรอันหนึ่ง เอาป่ะ
ผมว่าต้องมี นี่
ไม่บอกว่ามีชุดอัปเกรดอันหนึ่งเอาป่ะ
มาแล้วลุงมาแล้ว เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว กำแพงใช่ไหมลุงกำแพงอ่ะ ลุงลุงกำแพง เจ็บลุงเจ็บมากเลย โคตรเจ็บโคตรเจ็บเลยลุงเจ็บมากเลย สวย โอ้ยได้รับปืนแรงจังวูดแพ็คเกอร์
ไปตรงนั้น
Skill cooldown อยู่
ตรงไหนฮีโร่
มีตัวเหรอ
มันต้องมีตัว เนี่ยมันมีมันมีคนดีดไปแล้วเนี่ยมันมีคนดีด
Skill cooldown อยู่
ขึ้นเท้า ไม่ไม่ขึ้นเท้าตรงนี้
แล้วเราเจอ
Double kill.
สะพานดาวอยู่นะสะพานดาวอยู่ ไม่รู้มีกี่ตัว
ไม่ตายเลย
ไปตรงนั้น
ไอวอลเบอร์เกอร์
Triple kill.
สะพานแตกแล้ว ตู้ชุบตู้ชุบตู้ชุบ ตู้ชุบบ้านฟาร์มเลยบ้านฟาร์มเลยกำลังชุบเพื่อนเนี่ย
ไปตรงนั้น
ตัวเดียวตัวเดียวเอาให้สุดลูกเอาให้สุด
หมดตี้หมดตี้
ยังไม่หมดมีตัวอีก
สวัสดีครับซีอยากเล่นกับลุงครับต้องทำยังไงครับทำใจครับซี ซีต้องทำใจอย่างเดียวแหละ
ไปตรงนั้น
ไม่ได้ ไม่ได้เจอซีนานแล้วกี่ปีแล้วซี ซีนี่เคยอยู่แคนลุงหรือเปล่าวะอดีตลุงแคนหรือเปล่าหรือไม่ได้เข้า
มีตัวลงบนสะพาน
โอเคครับโอเคครับ
ลงเครื่องยิงเจ็บมากมากเลย
ของอยู่นี่
เวลสามไอเวล
เพื่อนกระชุบตัว
เวลเวลหนึ่งเวลหนึ่ง
ขอของหน่อย
มีตัวมีตัว
ตัวเข้าไปใหม่ลง
I will ensure the Yagami name lives on.
ดันนะดันนะปล่อยเขาดันมา เจ็บเจ็บไปตัว ดึงได้ดึงได้
Quadra kill.
ขอบคุณนะ
ผมทุกจี
ยังเล่นเป็นอีกเหรอ อาซี
โลโดนไหลจิโร่ โลไม่เป็นหักกันเลย
เฮ้ตัวเพิ่งเปิดได้ไงวะ
ผมชุบแล้วผมชุบแล้วชุบแล้ว ซีโร่ล็อกล่อ
Dominating.
ตัวม้าก็เจ็บมากเลย
ถึงเท่าไหร่วะ
ซีโร่นะ
กิวกูดาวอยู่
ระวังนะลุงซีโร่เยอะ
Unstoppable! Rampage!
คิวคูลดาวน์
Team Wipeout!
ตัวนี้โคตรถึกไอ้ตัวนี้ หลังนี่เหรอ ตรงไหนวะ
Double kill!
หาไม่เจอ
I will ensure the Yagami name lives on.
มัน มีรถอยู่ตรงนี้อยู่ไม่ใช่เหรอ
ใจเสียเลย
โอ้ยาใหญ่ไม่ทัน
ไฟนิ่งเอสเอ
จบเลยครับจบเลย ตัวแบกลุงดาวซะแล้วลุงบุญ ขอ damage แล้วกันขอ damage ก่อนครับ สามสิบนัดเองกระสุน อี พี นี้ก็ต้องจัดให้ลุงบุญครับเพราะว่าลุงบุญเสียสละเหลือเกินครับ อี พี นี้ เอาไงให้รอดไปเนี่ยสิบตัวสุดท้ายนะครับ เหลืออยู่แค่สองคนเองถ้ากับแปด แปดสองแปดสองตอนนี้ เราวิ่งกันเต็มบ้านเลย นิ่งไว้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 ท่องไว้ครับนิ่งไว้นิ่งไว้ อยากได้ Booyah ต้องต้องนิ่งครับผมรอดักเลย เหยื่อเรามาแล้วครับ อะไรพ่อลูกรอ
Killing spree!
ปิดทางเข้าก่อน โอ้โหอะไรครับเนี่ยสไนด์ไม่น่ารอดครับเก็บตรงนี้เล่นแปดดีกว่า ลูกซองก็ไม่อำนวยซะเลย เน็กใจเย็นเน็กใจเย็นลูก ไปได้ลุงว่าลุงว่าลุงลุงเข้าวงดีกว่า ขาดแคลนกระสุนลูกซองเหลือเกินเน่าได้ของดี อย่างน้อยสุดก็มั่นใจนะครับว่าหลังไม่แตกแล้วตอนนี้ damage อย่างเดียวครับ kill ไม่มีแล้วตอนนี้ คิวคิวไม่มีแล้วครับ ได้มาแค่เก้า kill เองตอนนี้ หลังไม่มีเราก็เล่นชิลแล้วเหลือสามตัวเอง หวานเจี๊ยบแล้วคันนี้ หน้าลุงครับหน้าลุงหน้าลุงหน้าลุง
คุณไม่เปิดไมค์อ่ะลุงคุณไม่เปิดไมค์เหรอ
ส่งไปก่อนเปิดทางไปก่อน
โอ้
คุณภาพอย่างนี้ก็เล่นง่ายๆครับ เอา ลงไปคุยกับลากมะม่วงทั้งนั้นใครวะใครเล่นวะเนี่ย
ข้างล่างยิง
อีกสองตัวล่างแน่เลย เอาละเน็ก เน็กลุยเดี่ยวเลย
หลัง
เน็กลุยเดี่ยวครับ เรียบร้อย อีกแค่ตัวเดียว
รอ
Booyah เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ดูดิเจ้าเน็กจะเก็บได้ไหม สุราษฎร์สไนสุราษฎร์เรียบร้อยหวานเจี๊ยบ อี พี นี้ก็ต้องยกให้เขาแล้วกันครับสำหรับ
The Yagami's name will live onward.
ลุงบุญกับเจ้าแน็กนะครับที่แบกทีม ทำสกอร์ได้เยอะแล้วก็ลุงบุญก็ชุบทีมทำให้เรา Booyah ได้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ขอกำลังใจให้ลุงหนวดเหมือนเดิมเช่นเคยครับผมแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่
ช็อตนี้ต้อง
อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ